วันนี้อยู่สระบุรีค่ะกับเรากำลังจะไปวัด พระพุทธบาท ดูทางเข้าบ้านครูแปมซะก่อน
อันนี้ไม่ใช่ทางไปวัดนะคะทางออกจากบ้าน
ออฟโรด นี่ทางออกจากบ้านเนี่ยเป็นอย่างนี้เราถึงต้องใช้พี่ทอมเนี่ยดู นี่ เป็นยังคงเป็นความชนบทอยู่เล็กๆนะคะบ้าน อยู่ในแอ่งนะคะพอเข้าบ้านไปก็จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แต่พอออกมาสัญญาณเต็ม จะโทรหาใครก็รีบโทร นี่รถโดยสารประจำทางอันนี้เขาเรียกว่ารถ หวานเย็นน่ะ จากตรงนี้ไปเวลาไปโรงเรียนเนี่ย
Original มาก
ถ้าพ่อขับรถไปส่งเนี่ยประมาณ10 นาทีจะถึงโรงเรียนแต่นั่งรถนี้ไปต้องถึงแต่6 โมงเช้า ถึงโรงเรียน8 โมงพอดี
ถนนอย่างโล่ง
ถนนโล่ง โล่งมากไม่เคยเห็นสระบุรีถนนโล่งแบบนี้มาก่อน นี่เข้าในตัวเมืองสระบุรีแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะมีซูเปอร์สโตร์ แล้วก็จะมีมัสยิด อยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวฝั่งขวามือก็จะเป็นสถานีรถไฟเป็นตลาด ค่ะ เนี่ยเข้าสู่ตัวเมืองละ ใจกลางเมืองเลย ขอโทษนะคะสระบุรีมีเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นี่มีป้ายบอกว่าให้กลับรถ เป็นไงล่ะเจริญยัง
มีเซเว่นก็ถือว่าเจริญแล้วอะค่ะ
มีเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เลยนะแต่ยังไม่เคยไปดูหรอก ตรงนี้ก็จะเป็นวิทยาลัยพยาบาลแล้วก็เป็นโรงพยาบาล สระบุรีนะคะ โรงพยาบาลประจำจังหวัดเลย อันนี้เราก็มาเปลี่ยนรถนั่งสบายขึ้น นี่คนขับ ส่วนตัวคัดพิเศษมาอย่างดี
อ๋อ
นี่ภรรยาคนขับเขาต้องนั่งคู่กันเพราะว่า คนขับกับคนรับใช้ต้องนั่งหน้าส่วนเจ้านายอย่างเราเนี่ย เจ้านาย นั่งหลังถูกต้องแล้ว ความรู้สึกบนรถเก๋งรถจี๊ปที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดเทศบาลหน้าพระลาน นะคะมองไปข้างหน้านู้นก็จะเห็นภูเขาที่เขา ระเบิด ไปทำหินทำปูน
คนเมืองไม่ใช้
พูดเหมือนรู้ดีเนี่ยไม่ใช่เราอ่านป้ายเขาไม่รู้จักกับสระบุรีเนี่ย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่สระบุรีเนี่ย ฝุ่นคุ้งเลยอะ เป็นเขม่าตลอดเวลาเพราะว่าเขาระเบิดหิน ตรงนี้ก็จะมีโรงงานเยอะมาก ที่เราถึงอำเภอพระพุทธบาทแล้วค่ะ นี่ถึงแล้ว วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร
เหมือนกับแตงกวา
อยากจะบอกเลยว่านี่คือการมาวัดพระพุทธบาทครั้งแรก ตอนนี้เราก็มาถึงวัดพระพุทธบาทแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปด้านใน ช่วงนี้ยังเช้าอยู่ คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ เนี่ยดอกไม้ที่ใส่บาตรก็จะเป็นดอกเข้าพรรษา ก็จะมีขายตลอดทางเลย เรากำลังซื้อดอกไม้กันอยู่อะค่ะ เขาขายกำละ40 บาท ใน1กำก็จะมี9ช่อนะคะ ดอกที่ใช้ใส่บาตรก็จะเป็นดอกเข้าพรรษา ก็จะมีอยู่เฉพาะช่วงนี้เท่านั้น เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในวัดพระพุทธบาท เนี่ยค่ะเป็นทางที่จะขึ้นไปดูพระพุทธบาทที่ประดิษฐานอยู่บนมณฑปด้านบน นี่เราอยู่ในด้านในมณฑปนะคะที่ประดิษฐานพระพุทธบาทรอยพระพุทธบาทเมื่อกี้คนยังโล่งๆอยู่เลยนะคะ นี่เริ่มทยอยมารอกันละเยอะเลย
Escape Ward ไปด้วยนะครับ ขณะนี้ ซุ้มของอาชีวศึกษาสระบุรีของเราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับและท่านนายกเทศมนตรีเมืองพระพุทธบาทนะครับ ขณะนี้ ในซุ้มของอาชีวศึกษาสระบุรีนะครับความร่วมมือกันระหว่างกลุ่มวิทยาลัยในสังกัดอาชีวศึกษาในเขตสระบุรีก็ร่วมแรงร่วมใจกันวันนี้ออกมามีการเรา
โอ้คนแน่นคนแน่นมาก ประชาชนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คนก็มาร่วมทำบุญใส่บาตรดอกไม้ แล้วก็ประเพณีนี้ก็จะมีล้างเท้าให้พระ
นะฮะตอนนี้เข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ การทำไอศกรีมหลอดสมุนไพร ย่อยไม่เลือกนะครับแล้วท่านก็ได้รับประทานไปด้วยนะครับ